วันนี้วิวอยู่กับรถผู้บริหาร luxury สุดๆ กับเจ้าคันนี้เลยค่ะ Toyota Camry เครื่อง สองจุดศูนย์ ตัว G ปี สองพันสิบเจ็ด ได้โฉม Minor Change Option จัดเต็มมากๆ ใครที่สนใจอยู่พี่รีบติดต่อมานะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ติดต่อมาทางช่องทางนี้บิวมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแถมพรม Diamond Cut ให้เลือกสีได้ ยี่สิบสี่ สีตรงตามรุ่นไปเลย หรือจะเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังก็สามารถเลือกได้ ฟรีจัดฟรีโอนกับบิวได้นะคะ มีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย หนึ่ง ปีไปเลย ใครสนใจก็รีบโทรมานะคะ คันนี้นะคะด้านหน้าของเขาได้ออปชั่นจัดเต็มมากๆนะ ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์ มีไฟ daytime เป็น แอล อี ดี มีมาให้นะคะ ไฟสปอตไลท์ก็มีมาให้ครบเลยนะ เซ็นเซอร์กันชนมีให้ด้านหน้า สอง ด้านหลัง สี่ ไปเลยครบๆนะคะ ล้อแม็กอลอยแท้เดิมจากโรงงานได้ยางปี ยี่สิบสี่ ทั้ง สี่ เส้นไปเลยค่ะ ไฟเลี้ยวกระจกข้างมีมาให้ติดฟิล์มแล้วรอบคันนะคะ ภายในถือว่าใหม่มากๆเลยนะ สีนะคะเป็นสีเบจตัดสีดำแบบนี้คอนโซลกลางแต่งด้วยลายไม้หรูหรามากๆค่ะ ทุกอย่างเดิมหมดเลยนะคะ ทั้งคันนะ แผ่นเพจก็ยังสมบูรณ์นะคะ ฝาประตูก็ยังไม่เคยโดนถอดนะบิวบอกเลยว่าคันนี้ได้รถเดิมทั้งคันแน่นอน ด้านหลังของเขาก็กว้างขวางนั่งสบายนะคะเบาะไม่มีขาดไม่มียับเลยค่ะ มีแอร์ตอนหลังมาให้แยกซ้ายขวาด้วยนะคะ และคันนี้มีม่านหลังไฟฟ้ามาให้ด้วยนะ ใครที่ชอบความ luxury นะมาจัดคันนี้ไปได้เลย ด้านท้ายของเขาสมบูรณ์สุดๆเลยค่ะ มีเซ็นเซอร์กันชนให้ สี่ จุดนะคะ มี built-in กล้องถอยมาให้ด้วยนะ และสามารถเปิดฝาท้ายได้เลยนะคะ สะดวกสบายมากนะ ด้านหลังนะคะ วางของได้เยอะสุดๆ และมาพร้อมกับเครื่องมือครบๆแบบนี้เลย แม่แรงเครื่องมือถังดับเพลิงนะคะ และยางอะไหล่มาพร้อมกับล้อแม็กแบบนี้ คุ้มกับพี่ที่สุดแล้วนะคะ กระจกนะคะปรับไฟฟ้าเป็นออโต้ได้ทั้ง สี่ บานเลยนะคะ กระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้าได้นะ และ Camry นะคะ สามารถปรับเซตระบบที่นั่งได้ สอง เซตไปเลยนะ ปุ่ม Push Start มีมาให้นะ เหยียบเบรกกดปุ่มเครื่องยนต์ทำงานทันทีนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะคะ และมี Adaptive Cruise Control มาให้ด้วย เลขไมล์ของคันนี้นะคะ เพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเลยนะ สำหรับวิทยุนะคะ เดิมแท้จากศูนย์เลยค่ะ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะ สามารถแยกซ้ายขวาได้ด้วยเป็น Dual Zone นะคะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้เช่นเดียวกัน มี wireless charge มาให้พร้อมเลยคันนี้ เบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าได้เลยนะคะ ปรับได้ แปด ทิศทางไปเลยค่ะ มีแอร์แบ็กให้รอบคันเช่นเดียวกันคันนี้นะคะ กับเจ้าคันนี้นะ Toyota Camry เครื่อง สองพัน ตัว G ปี สองพันสิบเจ็ด สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และจัดยอดเต็มฟรีดาวน์กับเราได้ผ่อนเพียงแค่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้น ใครที่สนใจรีบติดต่อมาทางช่องทางด้านล่างนี้นะคะ